สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Laundry Station ค่ะ เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงตามไปดูกันดีกว่านะคะ ตามมาตามมา ที่แรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของการแลกเหรียญนะคะ เราไว้ใช้แลกเหรียญสำหรับการซักผ้านะคะ หรือว่าจะซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะคะ โซนต่อมานะคะก็คือ ถ้าใครต้องการที่จะซื้อน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะบอกว่าสีม่วงเนี่ยหอมมาก อันนี้ recommend เลยนะคะ โซนต่อมาค่ะ มีอ่างล้างมือนะคะ บริการสำหรับผู้ที่ต้องการล้างมือนะคะ ว่าก่อนซักหรือหลังซักนะคะ เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยของเรา โซนต่อมานะคะ ก็จะเป็นโซนของเครื่องซักผ้าค่ะ มีหลายขนาดให้เลือกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 10 กิโล 14 กิโลนะคะ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็มีสำหรับคนที่ต้องการซักผ้าปูที่นอนเนาะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ วิธีซักก็ตามนี้ได้เลยนะคะ โซนต่อมาค่ะ เครื่องอบผ้านะคะ มีซักก็ต้องมีอบนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ อุณหภูมิสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะ รู้ยัง ก็จะมีขนาด 10 กิโลเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใหญ่กว่านั้นก็มี 27 กิโลเนี่ย อบผ้านวมได้เลยนะคะ บอกเลย แล้วก็ที่เนี่ยเขาสะอาดมากนะคะ เพราะว่าเขามีการทำความสะอาดทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าแบบ recommend จริงๆนะตรงนี้ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาด้วยนะคะ เข้าถึงง่าย แล้วก็มีพัดลมนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะนั่งรอผ้าของตัวเองนะคะ บอกเลยว่าเย็นมากไม่ร้อนเลยจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการอบผ้านะคะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าที่เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือว่าเร่งรีบเนี่ยเราสามารถฝากพี่คนนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นพี่ผู้ชายเนี่ย เอาผ้ามาอบหลังการซักได้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งรอเลย แล้วก็ที่เนี่ยเขามีนี่ด้วยค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับคนที่นอนดึกเนาะเงื่อนไขก็ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านอื่นกันต่อนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับ มาต่อกันที่ร้านต่อไปชื่อร้านเวนโปรนะครับผม เป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญ เปิดตลอด24ชั่วโมงเลยครับผม ก็ มาที่โซนแรกก็คือการโซน ล้างมือครับผมตรงนี้นะครับเครื่องนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม ต่อมาจะเป็น ตู้แลกเหรียญนะครับผมจากธนบัตรก็แลกเป็นเหรียญ10โอเคครับผมต่อไป ด้านบนนี้จะเป็น น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม ไอตัวเครื่องเนี่ยมันจะ10 บาทแล้วก็กดมาทีละ2ถุงนะครับ ทีละ2ถุง โอเคมาดูที่เครื่องซักผ้าครับเฮ้ยก่อนที่จะเข้าเครื่องซักผ้านี่ครับที่ร้านเขามี Wi-Fi ด้วยครับผม ครับรหัสอะไรก็ ว่าไปครับ
ว่าไป
โอเค เครื่องซักผ้าก็จะมี9กิโล โอเคครับ14กิโลครับครับผม25ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นเครื่องอบผ้าครับก็จะมี14แล้วก็25เหมือนกันครับ โอเค โอเคครับเอามาดูที่ วิธีใช้กันแล้วกันครับ โอเคครับผมเรามาต่อกันที่วิธีการใช้งานเครื่องนะครับผม ที่ร้านเนี่ยจะมีวิธีการใช้งานบอกเป็นขั้นเป็นตอนนะครับขั้นแรกก็คือใส่ผ้าเข้าเครื่องนะครับ นี่ แนวนอนก็คือเปิดนะครับสมมติว่าใส่ผ้าเข้าไป แล้วก็ปึ๊บปิดล็อก ลงด้านล่างอย่างนี้ ขั้นที่สองคือเลือกอุณหภูมิน้ำก็จะกดไปครับเนี่ย กดไปมันจะขึ้น ข้างๆว่าเอ้ยราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ว่าไปครับขั้นที่สามนะครับคือ ใส่ผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ นี่ครับ นี่ มันจะมีบอกว่าช่องข้างล่างใส่ผงซักฟอกช่องด้านบนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ขั้นที่สี่ก็หยอดเหรียญครับผมตามเลขนี้ครับ แต่ละขนาดก็จะมี บอกอยู่ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับผม ขั้นสุดท้ายก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ ต่อมาก็ มาดูที่วิธีการอบผ้าครับ การอบผ้าก็แค่ ใส่ผ้าเข้าไป เลือกอุณหภูมินะครับผม แล้วก็หยอดเหรียญ10 บาทอย่างช้าๆนะครับผม สุดท้ายก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม ที่ร้านเนี่ยเขาการันตีมาว่าเครื่องเขาแบบคุณภาพดีครับ สั่งมาจาก ประเทศอเมริกาครับผม นี่ครับนี่ครับ ครับ โอเคครับ ซักสะอาดรวดเร็วครับผมเนี่ยครับป้าเขาการันตีมา ป้าที่ดูแลร้านครับและนี่ก็เป็นพนักงานที่ คอยทำความสะอาด เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับผม ที่เขากำลังขมักเขม้นอยู่ครับ โอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับร้านที่สอง ต่อไปก็ ไว้ไปเจอกันที่ร้านต่อไปได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำแล้วนะคะ ก็คือร้านโอโตรินั่นเองค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะสำหรับผ้าที่น้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัมนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามนี้เลยค่ะ มีน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะ แล้วแต่เลือกเลยค่ะ ส่วนที่ตู้นะคะก็จะมีเขียนบอกวิธีทำอย่างละเอียดค่ะ ใช้ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องซักผ้าสำหรับผ้าที่น้ำหนัก 17 กิโลกรัมค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีเครื่องอบผ้าค่ะอยู่ 4 เครื่องด้วยกันนะคะ ก็ที่ตู้จะมีวิธีทำบอกเหมือนกันค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องหยอดเหรียญค่ะไว้แลกเหรียญ10สำหรับซักผ้ากับอบผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีให้กดผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ มีหลายกลิ่นมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นร้านโอโตรินั่นเองค่ะ